มีมะกอกด้วยค่ะ สบายดีเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ ส้มตำที่ลาว แล้วก็อันนี้เป็นตำแบบว่าตำตีนไก่นะคะ มีมะกอกเหมือนกันค่ะ แต่ทุกตำที่ขาดไม่ได้คือถั่วลิสง ถั่วลิสง ถั่วลิสงในบ้านเราก็ไม่ค่อยใส่ มาเร็วๆ ถั่วลิสงนะ เอาลองชิมดูสิ
เป็นเอกลักษณ์พี่น้องให้
ถั่วลิสง อันนี้เป็นตำข้าวปุ้น อย่างนี้เป็นตำตีนแต่ก็มีข้าวปุ้น เอ๊ะ งง เนี่ย คุณแฟนนะชอบแบบนี้ เขามีลูกชิ้นด้วย อันนี้เป็นผักเคียง ผักกินกับ ก็มีสลัด แล้วก็มีใบอย่างนี้พี่น้อง ขาวพู ขาวพูหรือเปล่า ใช่ไหม
นั่นแหละ
ขาวพู ขาวพู นี่ คุณแฟนมา ให้ไอ้คุณมีแล้วก็สาวหลอยนะคะ สาวหลอยนี่พี่น้องอาจจะเคยเห็นในคลิปเรื่อยๆ เป็นพี่น้องของเป้ ลูกพี่ลูกน้องกันนะ เขาเจ้าเรียนมาแต่นำกัน คำว่าสาวหลอยนี่ โอ้ย ข้อยก็ว่าแต่เป็นอายุแบบว่าหลายเด้ ไม่เลย นางยังสวยยังสาวอยู่ ยังปิ๊งอยู่ โสดด้วย แล้วก็นางก็ขยันด้วยนะ อยู่ในบ้านน่ะ ขายแค่หวยนางก็สามารถค่อยๆ ต่อเติมบ้านจนเป็นชิ้นเป็นอันได้ ก็ถือว่าโอเคนะ สำหรับสาวลาวที่ไม่ได้ไปทำงานต่างประเทศ ซึ่งไม่ได้ไปสู้ชีวิตต่างประเทศ คืออยู่กับพ่อกับแม่ ไอ้ขายหวยนี่นะ น่าเป็นตัวอย่างเด้ ของหลายๆ คน บางคนไปสู้ชีวิตอยู่ทางนอกบ้าน ซึ่งสิค่าบ้าน ค่าอยู่ ค่ากินแน่ บวกลบคูณหารแล้วก็สู้อยู่กับบ้านบ่ได้ แต่สาวลอยเราก็สามารถบริหารได้ ก็ถือว่าโอเค ส่วนลูกชายน้อยก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว อาบน้ำ อาบน้ำปะแป้งให้ เปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนแพมเพิร์สให้ เพราะว่าเพิ่นขี้แตก ก็เลยจับอาบน้ำเลย เพราะว่าอากาศร้อน ถึงไม่สบายเป็นขี้มูกก็ต้องอาบ มะละกอสวยมาก ไอ้แม่เขาเอามาจากที่นานะ มะละกอเนี่ย มาพี่น้องมา นี่น้องนุ่นนะคะ คนสวย กินข้าวเสร็จสักหน่อยเราไปร้านหมูกัน ลูกชายก็เริ่มอันนั้นแล้วนะพี่น้อง เริ่มให้การ์ตูน อ่ะ การ์ตูนเอ้ย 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 สบายดีเลยลูก ว้า เอาอะไรแปะหน้าผากมาดู <laughs> เอายามาป้อน อันนี้ก็เป็นคุณมี คุณมีหันมาหาพี่น้องแน่ หาพี่น้องเบิ่งแน่ อ๋อ หันมาหาพี่น้องแน่ อันนี้เป็นคุณมี่ เพื่อนของน้องนุ่นนะคะ
ยาวเลย ครับพี่ซัง
28 28 ถุง 28 ตัวดิ
ตุ้มเหล็กไก่
วันนี้มีเลข วันนี้มีหวยลาว อ้าว คุณแฟน
มันถืกจักโต๊ะ ถืกจักฟองวะ
อันนี้หวยลาวพี่น้อง
ปานทางลาวเลย สวัสดีค่ะ <laughs> ในร้อย ในร้อยไปที่ไหน
เข้าห้องน้ำ
โอ้โห สุดยอดเลย ลูกค้าสั่ง ขอบใจลูกค้าหลายเด้อที่อุดหนุน
หวยลาวที่เป็นอันนี้นะคะพี่น้อง อันนี้คือหวยลาว คือหวยกดแจ็คพอต กดหกโตรัฐบาลลาวนะคะ เอาคุณมี่ไปกินไปนั่งพุ้นไปลาไป ไปกินนำกันไป บ่ต้องอายไป ใส่หันหน้ามาเบิ่งนี่นะ อันผู้บ่าวจังสิมักนี่นะ ลงยูทูบเด้อนี่ เห็นกันทั่วโลก สิไปอยากอายให้หยัง เกิดมาเป็นคน เละ เจ้าอยากอาย ไปนั่งกินนำนุ่นไป เออ เออ บ่ไปเจ้าก็ต้องไปแล้ว เจ้าอยากอาย มันจะอยากอายผู้บ่าวอยู่นี่ ยามใดสิได้กินเขา ก็มีกระเมียนอยู่นี่ มีแต่เขาสิกินเจ้านั่นเด้ คู่มื้อนี้ บ่เห็นบ่ข่อยหีเขี้ยวได้จังมาได้เป้ <laughs> พี่น้อง <laughs> สะอ่อน หีบ่เขี้ยวบ่ได้ขี่ช้างมา
ป้าปามาสิแล้ว
ก็ขอบคุณคุณลูกค้านะคะ อุดหนุนหวยลาว เดี๋ยวจะใส่ซองให้สวยๆ นะ เพิ่งจะปริ้นออกมาใช่ไหมนี่คุณแฟน
ไม่ได้จ้านะว่าวันนี้นะ เลขออกก็ได้ เลข
เอ้า
ก็ได้
ยาวเป็นสายสะพายเลยพี่น้อง หวยกดหวยลาวรัฐบาลเหมือนคล้ายๆ ลอตเตอรี่บ้านเรานะนี่ ไปแม่ผู้เพิ่นมักตำ ข่อยอิ่มแล้วเด้ ข่อยกินข้าวกับไอ้อันซุปเห็ดบด คุณแฟนอันนั้นด้วยนะ ขอตังค์ไปซื้อหมูด้วย เย็นนี้จะทำลาบหมู เพราะว่าแม่นึ่งข้าวเหนียวเยอะ
แต่ผมจะนอนเวรมันก็สร้าง
ดีแล้ว ตื่นมาเอาเงินเอาคำ จะมานอนได้ไง ถึงเวลาทำงาน แม่บุญชูยิ่งเชียร์ลูกชายอยู่ ให้ลูกชายขยัน รู้ไหม ให้ลูกชายขยัน รู้จักทำมาหากิน หวยลาวจังซี่นี่ บางเทื่อนี่ก็ได้กำไรเทื่อละ 500-600 อยู่เด้พี่น้อง เปอร์เซ็นต์ แต่ละวีค แต่ละงวดนะ ก็ได้ตื่มกันกับเงินขายของก็เป็นพันสองพัน เอานี่สาวลอยนี่ พี่น้องเห็นละนี่ เห็นบ่นี่นะ ยังเป็นแสดเป็นสาวอยู่นี่นะ
แต่เจ้าเบิ่งบิลเลขคนนี้ตอนนั้นว่าเลยนะ
จะไปกินตำนำเขาเด้อนั่น
บิลเลขก็เลย
ดีเด้ อันนี้ผู้สาวซาบ้านนาคาดอจ้ะ ผู้งามคือหยังนี่นะ ผู้บ่าวเศรษฐีเวียดมาจีบก็บ่เอาว่าซั่น เศรษฐีลาวมาเอาก็บ่เอา ผู้ใดน้อยคองแคง กินแล้วกินข้าวอิ่มมั้งหันนี่
กินเลย
ข้อยซีมแล้ว
ข้อยก็อิ่มกันนะนี่นะ
นี่สาวลอยนี่นะ คุณชายก็สิเฮ็ดบิลแรก เพิ่นก็สิกินตำนำเขา โอเคค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง แม่ก้อยเรืองแสน ก็ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคำอวยพร อันกะเรื่องรถเรื่องเรือนี่ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเพิ่นกะ นายช่างเพิ่นก็ใจดี น้องก้อยก็ไปเที่ยวไปเบิ่งอยู่ เพิ่นกำลังสั่งอุปกรณ์มา แล้วก็ตรวจความเรียบร้อย เช็คระบบทุกอย่าง ให้เหมือนแกะกล่อง แล้วก็สิสอนคุณชายหัดขับ โอเค พ้อกันคลิปหน้าเด้อ พี่ๆ น้องๆ ทุกผู้ทุกคน คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า แฟน บ๊ายบายแฟน ขายหวยอยู่พี่น้อง เอาเงิน อันเหี่ยบ่ไหลไคบ่ย้อยบ่ได้เด้เงิน ว่าซั่น อย่าสิไปถ่าแต่ลาภลอยเด้อ ก็เลยว่า เห็นบอกข่อย สู้ข่อยเฮ็ดข่อยหา จั่งมีมื้อนี้ขึ้นมาได้ โอเคค่ะพี่น้อง